ถ้าเราอยากลดน้ำหนักได้ไวนะคะ เวลาที่เราทำ IF เนี่ย แนะนำนะคะว่าควรจะกินอาหารที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เพราะถ้าระดับน้ำตาลในเลือดลดลงเร็วเท่าไหร่ นั่นก็แปลว่าอินซูลินจะลดลงเร็วเท่านั้น ถ้าอินซูลินออกมามาก นั่นเท่ากับว่าระบบเผาผลาญเราก็จะทำงานลดลง อาหารที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เช่น ข้าวโอ๊ต ถั่วเปลือกนิ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วลูกไก่ ถั่วเลนทิล ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วเปลือกแข็ง เช่น อัลมอนด์ ผักต่างๆ บรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง ผักใบเขียว ผลไม้ต่างๆ ในกลุ่มเบอร์รี่ เช่น สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ แบล็คเบอรี่ เป็นต้น ควรกินอาหารที่มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกนะคะ โปรไบโอติกคือกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีชีวิตค่ะ หาได้ใน Apple Cider Vinegar กิมจิ คีเฟอร์ ซาวเคราท์ เทมเป้ เป็นต้น ส่วนพรีไบโอติกนะคะ ไม่มีชีวิตค่ะ มีอยู่ในผักต่างๆ และเห็ดค่ะ หลังจากที่โปรไบโอติกกินพรีไบโอติกเข้าไปนะคะ ก็จะปล่อยสารชีวภาพตัวหนึ่งออกมา เรียกว่าโพสไบโอติกค่ะ ซึ่งจะดีต่อระบบย่อยและระบบลำไส้ ถ้าเราทำ IF แล้วอยากลดน้ำหนักให้ได้ผลนะคะ แนะนำว่าต้องปรับเปลี่ยนอาหารที่กินค่ะ กินอาหารปกติได้เลยนะคะ แล้วลดการปรุงลง อย่าปรุงเค็มมากเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเรากินเค็มมากเกินไปนะคุณผู้ชมตัวเราก็จะบวมแล้วจะเป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนักค่ะ ในช่วงฟีดนะคะ เราก็ไม่ควรกินลากยาวค่ะ เพราะทุกครั้งที่เรากินนะคะ ก็จะกระตุ้นอินซูลินให้ออกมา ยิ่งฮอร์โมนอินซูลินลดลงเร็วเท่าไหร่ก็เท่ากับเราเปิดโอกาสให้ร่างกายของเรานะคะ ไปดึงเอาไขมันสะสมเดิมออกมาใช้เป็นพลังงานทำให้เราค่อยๆผอมลงค่ะ ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำ IF การปรับการกินนะคะ รวมถึงเลิกติดหวาน และถ้ามีปัญหาน้ำหนักนิ่งก็เม้นถามไว้ได้นะคะ ออสการ์จะมาทยอยตอบให้ค่ะ อยากผอมด้วย IF อย่าลืมกดติดตามช่อง LIFE GO LEAN ไว้นะคะ หลายคนไม่รู้ว่าแค่ทำ IF แล้วก็ปรับการกินเนี่ย สามารถลดน้ำหนักได้จริงๆ เหมือนที่ออสการ์ทำมานะคะ จาก 72 เหลือ 48 ใช้เวลาเพียง 9 เดือนเท่านั้นค่ะ ฝากกดแชร์ให้ถึงคนที่อยากลดน้ำหนักด้วยนะคะ